สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเดินทางไปลำ
อยู่เสลภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
เสลภูมิร้อยเอ็ดแต่ว่า หาหมู่ปากหมู่เว้า
หาหมู่ปากหมู่เว้า
แล้ววันนี้จะมาถามว่าเส้นทางการเป็นหมอลำของแต้วสุกัญญาไปมายังไง
เส้นทางการเป็นหมอลำของแต้วสุกัญญา จุดเริ่มต้นเลยคือ ใหญ่มานี่ก็ได้ยินเสียงร้องเสียงรำเลย
อืม
เพราะว่าแม่นี่เป็นนางเอกหมอลำ
อ่าฮะ
พ่อนี่มักร้องเพลงเดะ
เออ
ป้านี่ก็เป็นหมอลำ
อืมอืม
ใหญ่มานี่ได้ยินเลยเสียงร้องเสียงรำ บัดนี้ป้ามีมื้อหนึ่งป้าก็เลยเอิ้นไปรำให้รำให้ฟัง ก็เลยว่า โอ๊ย อยากรำ
อ่าฮะ
ป้าก็เลยว่า เอ้า นี่มาป้าสิสอน
อืม
ป้านี่เป็นผู้สอนรำเดะ
เออ
เป็นผู้สอนแต้วน่ะรำ รำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นเนี่ย
อืม อืม
ป้าสอนก็รำ รำมาเรื่อยเรื่อยก็เลยมัก
อือฮึ
บัดนี้ยามมีวงดนตรี มีวงดนตรีมาเล่นใกล้บ้านหรือหมอลำใกล้บ้านนี่
อืม
สิชวนแม่นี่ให้แม่พาไปแล้ว พาไปแม่พาไปขอขึ้นร้องเพลงนำเพิ่นได้บ่
อ่า
พอได้เงิน อ่า ค่าขนมได้เงินไปโรงเรียน
เออ
จั่งซี้น่ะก็ไปขอขึ้น โอ๊ย ได้ทิปหลายแท้เดะ แต่กี้มักร้องเพลงพี่จินตหรา แต่กี้ดังแรงเพลงพี่จินตหรา เพลงแม่สิริพรจั่งซี้ ขอร้องขอไป ไปร้องได้ทิปหลายแรง แต่กี้ทิปเจ็ดร้อยหลายบ่เด็กน้อยเอ้า
หลายแล้วเนาะ
ทิปเจ็ดร้อย
ย้อนกลับไปอย่างเงี้ย
ทิปห้าร้อย ทิปเจ็ดร้อย ย้อนกลับไปแบบตั้งแต่สมัยเด็กน้อย ตั้งแต่ประถมอะ
เออ
ป.ใดล่ะ ป. สอง ป. สาม ป. สี่ นี่คือ
ก็เลยมักร้องเพลงว่าซั่นเถาะ
ก็เลยมักร้องมักรำมาแต่พู้น อันนี้คือจุดเริ่มต้นเดะ
แล้ว
ของการอยาก
เออ
ของการบ่แม่นว่าของการอยากเป็นหมอลำ ของการมักร้องมักรำ
แล้วแล้วยังไงถึงได้มาระเบียบ
จั่งใดจั่งใดมาอยู่ระเบียบบัดนี้มีมื้อหนึ่งก็นั่งเล่นนำแม่อยู่หน้าบ้านปกติ
อืม
มีรถสองคันขี่ไปจอดหน้าบ้านปั๊บ เพิ่นเลยย่างลงไป แม่นไผน้อบาดนี้มาเรือนไทพี่น้องไผล่ะบัดนี้ คือรถคันงามมาจอดหน้าบ้านแท้
สองคันเลยเหรอ
สองคันไปจอดหน้าบ้าน
คันที่หนึ่งอะ
เพิ่นล่ะเปิดประตูลงไปพร้อมกัน อุ้ย ไปบักอย่างหลายคนเดะ เขาบอกแม่แม่เป็นไผ
แล้วมันไม่ได้แนะนำตัวเลยเหรอหรือยังไง
ก็บ่ทันได้ว่าแนะนำ เพิ่นก็ย่างลงไปเพิ่นก็เลยว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แม่ก็ว่าสวัสดีค่ะ แม่นเรือนน้องแต้วบ่น้อ แม่ก็ว่าแม่นจ้า ผู้ใดน้อ โอ๊ย สิมาขอลูกสาวไปอยู่นำ เอ้า
โอ้ยสิมาขอลูกสาวไปอยู่นำโต
บ่ทันได้ว่าแม่นไผอยู่
เออ
คือสิมาว่าขอลูกสาวไปอยู่นำ
อันอันอันนี้อันนี้คือคนที่ทักทายนี่คือใคร
อั่น พ่อเอ๊ะ
พ่อเอติร้องคำนี้
แล้วก็ เป็นพ่อ พ่อดีเจที่เพิ่นอยู่บุรีรัมย์
อืม อืม
เพิ่น เพิ่นพาพ่อมาหา
อืม
อยู่เรือน
เออ
เพิ่นว่าสิมาขอลูกสาวนี่ไปอยู่นำ ตกใจแล้วก็แนมเบิ่งหน้ากันนำแม่ว่า เอ้า เพิ่น เพิ่นเป็นไผเพิ่นสิมา
อืม
มาว่าให้ อั่น ขอลูกสาวไปอยู่นำ
เออ
ก็เลยถามว่าแม่นเรือนน้องแต้วบ่ ก็เลยว่าแม่น อั่น คือได้ยินว่า อั่น มักร้องมักลำ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าแม่นจ้า เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังอยู่ก็บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า บ่ได้ไป
อืม
บ่ได้ไปร้องไปรำทางใด
อืม
ว่าจั่งซี้ ไสว่าลำเป็นรำให้ฟังเบิ่งกันนะ ก็ลำ แต่ว่าเพิ่นบอก เพิ่นก็บอก แต่หลังจากสวัสดีเพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่านี่เป็นหัวหน้าวงหมอลำจั่งซี้นะ
เออ ๆ ๆ
นี่พ่อเพิ่นอยากมาพาไปอยู่นำจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยให้ร้องเพลงให้ฟัง
อืม อืม
แต้วก็เลย ช่วงนั้นเพลง อั่น พี่หมอวัดเขามันดังแรงเดะตอน
เออ
ดังแรงก็เลยร้องเป็นแต่เพลงนั้นช่วงนั้น แล้วก็ตื่นเต้นคิดหยังบ่ออก ก็เลยร้องเพลงนั้นให้เพิ่นฟัง แต่ว่าเป็นเพลงผู้ชาย แต่ว่าร้องให้ฟังท่อนหนึ่ง
เออ
เพิ่นก็เลยว่า โอ้ ไคไคไค ดีดีดี ไปหัดไปเกาไปเรียนไปรู้เอาก็สิ สิเก่งเติบได้อยู่ดอก เลาว่า
อืม อืม
สิไปอยู่นำพ่อบ่ล่ะ
เออ เฮ็ดจั่งใดบัด
อุ๊ย ก็เอิ้นแม่เข้าไปในเรือนไปคุยกัน เอิ้นแม่เข้าไปในเรือน เอ๊ะ แม่เราสิเฮ็ดจั่งใด สิไปบ่ เพิ่นสิไปพาเราไปเพิ่นสิตั๋วสิต้มเราบ่
เออ
ก็ย้านแหล้ว เราบ่เคยเห็นเพิ่น บ่เคยรู้จักเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็มาชวนไปอยู่นำโลด เราก็ตกใจเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
แม่ก็เลยว่า ไปเพิ่นก็สิบ่ตั๋วบ่ต้มเราดอกติ
อืม
ไปพ่อกับแม่ก็ไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซา หม้องหลับหม้องนอนนำก็สิบ่ตั๋วบ่ต้มดอกติ ก็เลยตัดสินใจว่า เอ้า ในเมื่อเรามักร้องมักรำ
โอ้โฮ ชวนปุ๊บไปเลยเหรอ ไปวันนั้นเลยเหรอ?
ก็คุยนำแม่กันอยู่พักหนึ่งอยู่ คุยในเรือนน่ะ ก็ปรึกษากันสักพักหนึ่งอยู่ ก็ ก็เลยด้วยความที่มักร้องมักรำอยู่แล้ว เข้าใจบ่
อืม
ก็เลย เอ้า เพื่ออนาคต
อืม
ลองไปเบิ่ง เพราะว่าเราก็รู้จักวงนี้ ยง วงเพิ่นนี่ วงระเบียบวาทะศิลป์นี่ญ้อน อ่า ละครเรื่องราชินีหมอลำ
อา
ก็เลยเพิ่นคือสิบ่กล้าตั๋วกล้าต้ม บ่กล้าพาเราไปขายไปถิ้มดอกติ
ไม่ ไม่กลัวเป็นเหมือนในข่าวเหรอ ที่แบบว่า เออ
ย้านบ่ ก็คิดย้านอยู่ แต่ว่าคนมันมักไง
คือกันเนาะ
เออ คนมัก แนวแต้วมัก
วาสนานำพาว่าซั้นเถาะเออก็เลย
แม่นก็สิแม่นวาสนานำพาส่งมาพ้อกัน <laughs> ก็เลย อั่น
<chuckles>
ก็เลยตัดสินใจ เอ้า แม่จั่งซี้สิไปเด้อ
อืม
สิไปร้องไปรำนำเพิ่นเด้อแม่
ตัดสินใจวันนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
ตัดสินใจมื้อนั้นเลย แต่งกระเป๋าเสื้อผ้าไปอาดลาดเลยบาด แต่ว่า
พึ่
พ่อกับแม่ก็ไปนำเดะ
งพก
เออ
ไปแบบไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซา
ผิน
ก็มาขอนแก่นเลย
บิน
นอน
ลอยลิ้วเคว้
พ่อก็พาขึ้นรถไป
ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน